สบายดีมาพบมาพ้อกันทางเก่า
มาพ้อกับซ่องสาวปิ่นได้พี่น้อง
สปีได้
เจ๊เกาเหลาก็มากินนำวันนี้พี่น้อง มามาแกงหน่อไม้พี่น้องเฮาบ่ได้ถ่ายตอนแกงแต่เฮาถ่ายตอนกินเลยพี่น้อง
เรื่องไหนไม่ได้ดังเลยนะ
มามามาบ่าวทองมันหน้าก็มากินนำ
สปีได้พี่น้อง
ยังเพิ่นบ่ใส่มะขามบ่
ใส่อยู่ทางหลุม
ถ้วยนั่น
ตัวนั้นบ่ใส่
เอาของบริกิน
มาเด้อมาเด้อกินซุ่มซุ่มแซวกันนี่แหละพี่น้อง
หอดเนาะคือเอา
ป้าคือพลจิโตหอย
ก็ตำหูแซ่บ
เออ มามาเฮ้ย
กินแล้วกินตำหุงอีกค่ะ มาหุงก็มาหมาพักหยัง
มันคือไว้บ่
ย่างอยู่แกนวัน
ให้หมดแล้วสาวนะแย่นะ มานะแม่
ขณะมันก็เบิดกัน
กินก่อนมาซะ
นี่หมูเผาเต็ม เจ้าเอ้ย
พี่น้อง
บ่เก็บผักหนอกมานำเนาะ
แม่เสียถิ่มบ่เลย
เอาคือเสียมเถอะ
ไปเสียเพิ่นค่ะ
มีแต่อันน้อย
แล้วยาละจงเถอะพัก
ๆตัวใหญ่
คาราบูนบ่
ยาละจงอันผักกาดอันเนี้ยก็
ผักคาราบูน
ผักกาดบุญน่ะบ่อึด
อืม
ตะลุมันกับเขาก็เลยแกงใหม่
จำปาเนาะ
ถ้าลมมาเดี๋ยวบัดนี้ไม่แห้ง
เราจะลืมข้าว ต่อแล้วว่าเปลี่ยนเปลี่ยนภาษา
มันสวย
นี่เรื่องแกงได้ต้มโคบะระ
อืม
เพราะว่า
พาไปหา
กายคน มั่วเดี๋ยวเขาเครื่องไปกินค่ะ งงมากเขากิน
ยาผ่านก็ใช่ค่ะ
ไปโทรไปต่อ
มากิน เอาเขากินแล้วล่ะ
เขากินแล้ว
ตอนเขาอยากกินอะไรนะ
เจ๊ก็เราก็เลยมากินเฮือนสปิน
ให้บัวแบ่งไว้เราจ้ะ
บ่ทันเขาเพิ่นว่า
ยังไง
ง่าย
เมื่อก็อันเมื่อแต่คล้ายเครื่องมันเนาะโง่ไปกินตามหุ่งนั่นแล้วเลือดแต่ถ้วย
เลือดแต่เท้าป่วยบ่ <laughs> แล้วซ่าลายเนาะ
มือเฮือนเจ๊เคี้ยวเฮือนเสียวเจ๊เคี้ยวน่ะ
เขื่อนเป็นบุญคนมีหลาย หับกับสาวปลายบุญ หับต้น
มันผิดก็ไม่ได้กินหรอกอ่อน
บ่เพชรเป็นไร
ให้ไปหามา
สาวแอนกับแม่
แอนก็แม่
มึงก็เอากินนอกครัวนะ
เอาปมือนี่
แต่ผม
กูน่ะ เงามันก็จำ
ก็เรียกว่าน้อยใหญ่ผัดอันแม่งค่ะไม่ได้ในเหงา
บ่
อยากจะไป
น้อยไผ่บ่
ไม่ไป
อันเอาไว้บ่
ไปหาได้อยู่บ่ถั่วกันนะไปหา เจ้าเพิ่งแห้งแต่สิหาก้อยก็ออกมา แต่แล้วว่างย่างหา
อืม คุณได้เป็นหน่อค่ะ
ปีนี้โชคดีเนาะได้กินน้ำไม้สดตลอด
ทั้งปีเลยปีนี้
แต่ละปีน่ะสิได้กินน้ำไม้ดองพี่น้อง
น้ำไม่ทงเห็ดว่าฮอดบ่ได้กินสัก
มันคนหลาเนาะ
คนหลามก็เลยสุ่ม
คนหลาย
ยังพอได้กินพี่น้องเอ้ยหน่อไม้นะ ให้ไปหากับพ่อแกง
กับกั้นหวยไว้เนาะ มันจะสุ่มตลอดเนาะ
มันจะสุ่ม
กันน้ำไว้ ถ้าอยากกินหน่อไม้สดพากันไปกันน้ำเบิดบ้าน
กินตลอดแรกเลย
อยากล้างไข่กิน
จ้าจ้า
กินแล้ว
เอาชุ้งๆมาเนี่ย
เสียอย่างเดียวนะ
ยิ้มตาเป็นยาปล่อยรู้ตลอดขามือ
ห่อนห่อนพี่น้อง
ที่ไหนต้องเอาบล็อก
ตา มาบอกเราเนาะ
แม่น
กูจะบอกกี ประตู น้อยทอง เอาสำถ่วมหัวนี่ไปเนาะ
อากาศก็ห่อนแกงหน่อไม้ก็ห่อนพี่น้องเอ้ย
ยิง
เขากัน
หมอกี้
กินแล้วพอดีเลือดลมเลย
กินห่อนๆบ่
จะเก่าใบ
แล้วบอสิดองหรือว่า
ไปยังมาของเหรอ
ยันผมเป็นตาข้างอยู่เนาะอันนี้เป็นอีอย่าง
ในทางมา
เทินเดี๋ยวได้
ไข่หยัง
ใบหวานไทย
ยามนี้บ่มีแล้วยามนี้
ตายก่อนแล้ว
ก่อนไปแล้ว
เออมันตายบ่ได้หดน้ำครับผู้มีหดน้ำก็ได้กินอยู่น้ำนี่ก็ได้
กล้าเขา
อันบ่ได้หดน้ำปลามัน
กัดขาวคือบ่รู้ แล้วพยายามจะกินเกียบ ตีกูบ่
พูดหัวขามาปลูก ง่ายหัวขาวแต่ต้นนั้นมาปลูกนี่เขาว่า
บางช่องเป็นได้เป็นเริ่มๆเลย
ตายบ่
ดวงใหญ่เลยแมงคาบ
จักมันเป็นบ่อยากเข้าบันได
เป็นที่โบอยากสว่างว่ะ
เป็นเมาข้างพี่น้องเอ้ย
บางช่องเป็นเริ่มๆเล่มๆอย่างนี้
เดี๋ยวนี้เพิ่นใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัว จักใจไปใส่
ใจไปเที่ยวเดี๋ยวมันก็กลับ
โอ้ยแมงวัน
ไปเลยไหม
ถ้าบ่เจออยู่มาแก้น้ำไม้บ่ ทำหัว
กินอะไร
มาเฮ้ย
เอามาไหมเอาไปใส่เลย
แล้วแม่ฮะเปิดได้เลย
เข้าขยะละ
บ่ฮือกูว่าเพื่อนนะ
อืม
นั่งครับขึ้นเรื่อย
ร้อนแล้วบ่
ให้แขกกินก่อน
ยังมาอีแม่อัน สีแม่งได้
ก็ไม่จังแซ่บมาเฮ้ย
เรื่อง
ๆเมื่อย
ลุงหยำซะบะโอ้ยนั่นน่ะบ่เผ็ดดอก
ยังอ่อน แล้วคนผักขาใส่
มากแต่คอยบ่
คือจะคมเนาะมันน่ะ
มากแต่
ทำไมนะต้มบ่จืดบ่
คมบอกเออซื่อ
ที่เฮานะ
เป็นปากมันบ่ คือซื่อๆอยู่ตัว
แกงหน่อไม้ใส่ผักคะ
มื้อนี้ใส่ผักคาบ่ได้บ่ได้
เพื่อนกูได้ดินะเพื่อนกับ
แอนพักแก้มมันหน่อยกรอบคือยังนี่
กินเลยจ้ะ
เพื่อนนะครับใส่ร้ายเลย
รอบ
มันขม
มันขมขมเฮ้ยมัน
แซ่บบ่
อืม
ๆยังผักขานะ
ใส่ร้ายแล้วก็บ่
คิวโพด เอามาหา
มันเอา เป็นหาซิงเลย
อืมได้ยินบ่อนเดียวกันเลย
ป้าอย่าเพิ่งทำลูกไผอันนั้นว่าซั่น
อืม อืม
ซีจะแอนอีนั่งแอนน่ะอยู่ห้าลูกห้าหลานมันใหญ่ปานนี้ติว่าซั่นแท้ไปเลย
วันมันซื้อมันก็ไปบ่
ๆไปกับบ่จื้อเราลงพี่เราบ่จื้อ
ไผ
เราลงแต่เฮิงเลย
ข่อยก็ยังลง
ไปกับอาปิ่นแล้วยังบ่จืออาปิ่น
คือเฮา
ไปหนึ่งเราก็ถามอีก ไผ เอาแม่แอน เออไผอันน่ะสนายรถนางแอนโอ้แม่เป็นสาวปานนี้เนาะลงมา
มาเลยวะ ก็รอไปจะมาแล้ว ไปผู้เดียว
กำลังงามได้เดือนไปสวรรค์มัน
เป็นสาวสวรรค์อาทิตย์หนึ่ง
ใบสมัติมาภาวนาเต็มสีผิว
หาท่าหาไอ้ท่ามันก็ขึ้นครับ
บ่
เป็นสาวสวรรค์
เพิ่นหิวนอนเด้เพิ่นบ่ได้นอน
แล้วก็บ่ได้นอนบ่ค่อยได้นอน
เข้า
คิวเพิ่นเต็มหนา
ตื่นขึ้นมาบ่ได้ถ่ายหยังค่ะ
ข้างล่างนี่คือผู้บ่าวซุ่มแซว ผู้บ่าวไทยบ้าน
อันนี้ว่าด่าผู้ว่าเนี่ย
ผู้บ่าวไทยบ้านเอาว่าวพร้อมกันเลย
มะเขือยาย
ข้างนอกน่ะแซ่บเลย
แซ่บน้อง น้องเลยผักคา
มาเต็มตึงเลย
ผักคาอยู่พื้นไปเลย
ขยะ
โดย
แม่งกุดจีก็มีได้พี่น้อง
แกงสุดจีสุดยอดเลยพี่น้องเลย
บางคนก็บ่กินเนาะ
เข้าเจ้าหัดนี่นะ
เข้าเกินนะเอ็ดมาโหลดเข้าขี้ข้า
สมัยจุจีเนาะเนาะ
สีวายเนี่ย
อันจุจีอันที่ใหญ่ที่มุมอ่ะ
ปูผักคะจะอม ใส่เป็นหง่าเลยครับ
เขาต้องไปกล้วยอยู่หมอยมุ่หมอย ดินชาย
อืม
ขายคุณขายคนหน้าขาย
เนาะ
จุจี
เอาควายอยู่ในน้องยางค่ะ
กินละ
ไปแท้
น้องหลายไข่มาขึ้น
มันพอแล้วมันจะ
ผมปากว่า
มันไข่
เข้าเจ้าหัดนี่
หนักอยู่ด้วย
เข้าเจ้าหัดกันอยู่เข้า
ข้าวกวดซื่อๆอยู่ปะ
เลิก
ยังมันน่ะแซ่บ
กันแล้วมาเลยเฮีย
แกงหน้านะ ผักไว้เป็นผัก
ว่าไงจ๊ะน้อง
เข้าจะหาแอดมาเนี่ย
ทั้งห่อนทั้งแซ่บพี่น้อง
อากาศก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อน ตีเขากันเลยบาทนะ
เมื่อกี้เขาก็จะปีนไปปีนก้อนไม้เลยหน่อย
ยังนะ
ผักเป็นยังบ่
อืม
คือมือ
ไม่พายพี่น้อง แต่ยังน้อยสำรุ่นสามสแอนเนาะ
อืม
บ่ได้เขาเงียบบ่
เอากับปีนกับมือกันไม่จะปีน
อืม
ให้สูบยา
อัปปนี่นะมาเอาในกอคันไทยคันเดียวสามหน่อ
ปีนลงมาแกงลงมายัง ท่ายเสือบ่าวเสือเลยนะ
เออ
ทำทายจ้ะ
ตลกเนาะตะกี้
มื้อนี้
ตอนยังมากูบ่าวน้อย
มันแต่อย่างหัวเนาะ
ว่านะ
ว่าพื้นไทยเนาะ ตุ๊กแกมันห้องนะเฮ้ย ตุ๊กแกมันห้องนะ บาทที่หนึ่งหักบ่
อืม
บาทที่สองบ่หักว่าซั่น
เก๋ลงมาผ่า
ปานจามบ่บัดที่หนึ่งเขาหลับควัน บัดที่สองเขากินห่อ
ให้เป็นหวัด
อืม
สัญญาณบอกว่าเป็น
บ่ได้เฮียนบ่
หักว่า
เฮา
มีคนหลอกก่อนมีคน
ลูกโดดลูกเจเกาเหลา
แอดมาอย่างก็
มันได้เพชรแต่มันอ่อน
พอดีกินบ่
เผ็ดมันก็หัน
ที่ไปช่วงว่ากันเนาะ
เดียวหลดนะ
ว้าวไว้ไว้ว่า
ไผก็อะไรก็เฮ้ยไผเป็นเผาแค่นั้นเลย
ขอน้ำด่วนนะอ
ตัวนี้ตัวกูยังก่อนนะ
ตัวคนกัด
จะเป็นตัวเฮากัดพี่น้องโอ้ย
ตัวเจเกาเหลากันหมักผิดล้อ
ขายที่
ตัวน้ำบ่เพชร
ทำคน
จักเลี้ยว
เอาเป็นยังเขา
ไปคำเดียวสุดท้ายจะอยากบ่
อ๋อเร็วอ๋อเร็ว
ออกอย่างนั้นมันออกเลยเฮาบ่ได้เทินเฮาเทินแต่บ่หมู่เทิน
มันได้ลูกหลาน
สามเข้ามา
เออ
บ่แม่น
มานั่ง
เสือไปยัง
มานั่งพี่
เทินลงในทางโพส
นั่งใกล้แอน
คุณเน็ตเทิน
เพื่อค่ะ
ไอ้ดีเชิญบ่สัญญาณอะไรได้นะเชิญไป
บ้าเกม
สมาลูก
เดี๋ยวเห็นนั่นน่ะอุ้ยเห็นงาม
มึงก็
ๆแม่นก็ค่ะ
เจอมาจะเตะ
ขึ้นงาน
แกง
ดีครับดี
สบายดีป่าลุง
สวัสดีป้าลุงของปิ่นเร็วๆเร็วๆล่ะ
น่าบอกความเด้สบายดีนะ
คนน้อยหนึ่ง
ย้อนกินบอกกันออกมา
ตรงมาโลสิคือประหลัดไปทาง
มันหนังค่ะเอ้ยแอนเถอะลูกมามา
เฮาได้ที่เลย
ก็ไปหาเอ้ย
ใครได้กำไรกูก็ว่า
ข่าวซีวิไล
เย็นเดบัดนี่ลงมาหุยหุย
เย็นจ่วยหน่อย
มาซีวิไล
หน้าห้องไผ่สีสว่าง
ย้อนกินบอกลูก
อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง
เอาไป
บัดนี้สิได้ไปแล้วบัดนี้พอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซับปิ่นเด้อพี่น้องผู้เขามาใหม่เด้อสำหรับพี่นี้ไปแล้วสบายดี
ฝากช่องห้าน้ำเด้อพี่น้องเจเกาเหลาพี่น้อง
เจเกาเหลาอย่าลืมไปเด้อพี่น้อง
อย่าลืมเด้อพี่น้องเจเกาเหลาเด้อพี่น้องเด้อ
มีติ๊กนิ้วมีติ๊กนิ้วไหมมีติ๊กนิ้ว